พอค่ะ
ครับแป๊บนึงนะครับ รถซื้อเปล่าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับมารับไปครับ
มารับรถแรปเตอร์ครับ
ครับ
อ่าสวัสดีครับพี่หมึกครับผมพี่หมึกครับอ่าพี่หมึกรถแรปเตอร์ของพี่หมึกอยู่ทางนี้แล้วครับผมเดี๋ยวเชิญได้เลยครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับผม
อือหือยังรอ
ครับผม
รอมาก
แบบนี้เลยนะครับผม
เอออย่างอาชีพผมนี่ก็ออกได้อะรถ
ทุกอาชีพออกรถได้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อน้องต้นได้นะครับ ที่เพจเด็กน้อยขายฟอร์ดนะครับ หรือต้นฟอร์ดพระรามห้าตรงนี้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า เก้า รถในฝันของคุณเป็นรุ่นคันไหนล่ะครับ ผมจัดให้ครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของลูกค้านะครับ คุณหมึกนะฮะวันนี้ขับแท็กซี่มารับรถเลยนะครับรถในฝันของเขานะครับ เราถามความรู้สึกกันนะครับ สวัสดีครับพี่หมึกครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมมารุตครับหรือหมึกครับ
ครับผมทำ
อาชีพขับแท็กซี่ครับ
โอเคครับผมทำไมครับพี่ทำไมพี่ถึงเลือก Ford Raptor สามจุดศูนย์ วี หก ตัวนี้ครับ
รถในฝันครับ
ครับ
อยากได้ฝันมานานแล้ว
อืม
แล้วก็ดูแล้วมันสวย
อืม
แล้วก็ออกง่าย
อ่า ครับผมก็อย่างที่บอกครับผมออกได้ทุกอาชีพถึงแม้ว่าพี่หมึกเขาจะขับแท็กซี่เรานะครับ บอกเลยเลยว่าทุกอาชีพไม่ว่าอาชีพไหนการบริการแบบไหนเราออกได้ได้หมดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ บอกได้เลยว่าติดต่อกับต้นเด็กน้อยขายฟอร์ดครับผม กับคันนี้แบบนี้ นะครับ ครับผมยังไงก็ขอให้เรา นะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว